สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ คิดไปคิดมาถ่ายดีกว่าแต่เก็บไปแล้วเก็บขึ้นฉ่าย <laughs> เป็นกรรม บางทีหลายๆคนนะที่แบบปลูกผักเนี่ย ทำนู่นทำนี่กะว่าเออไม่ถ่ายคลิปดีกว่า ไปไปมาเออถ่ายหน่อยดีกว่า นี่ เก็บ ตัดขึ้นฉ่าย ให้เขาแตกใหม่ด้วย บางทีถ้าเราไม่ได้กินเราก็ต้องตัดนะเนี่ยตัดให้มันกุดๆแบบนี้แหละ เห็นป่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็ต้องให้ น้ำ ปุ๋ยหมัก เนี่ยของเราเนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะมีฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อยู่ด้วยเนี่ย เนี่ย ใส่เลยตัดแล้ว นี่ให้เขาแตกใหม่ นู่น มันหวานญี่ปุ่นเอามาจิ้มไว้ตอนนั้นเดี๋ยวกัน เติมดินให้หน่อยดีกว่า เติมดินให้หน่อย เออ มันหวานญี่ปุ่นเอามาปักๆไว้ เด็ดยอดมาจิ้มไว้ ขยายพันธุ์ง่ายนะ สงสัยไม่ได้กินหัวละ แต่อาจจะได้กิน ยอดปลูกไว้กินยอดแทนแล้วกันเนาะ เติมดินให้หน่อย วันนั้นนะทำคลิปไป ลงอีกช่อง <laughs> มันก็เลยไม่ต่อเนื่องแต่ถ้าใครตามคลิปเราแล้วก็จะเห็นการต่อเนื่องของการปลูกผักนะ ทำหลายช่องทำไว้ เผื่อช่องใดช่องหนึ่งเป็นนู่นเป็นนี่ไป เราจะได้มีช่อง อีกช่องไว้สำรอง เหนื่อยดี พวกเรานะแทบจะไม่มีเวลานะคนทำสวนเนี่ย ปลูกผักเนี่ยมีงานให้ทำทุกวัน มีงานให้ทำทุกวันจริงๆอันนี้เก็บเข้าตู้เย็น ส่วนนี้เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่ เติมดินเติมอะไรให้เขาหน่อย ปลูกรอบเดียวก็กินได้นานนะ ขึ้นฉ่าย อืม สรรพคุณดีพวกเราต้องกินไว้ลดความดันด้วย พวกพืชผักต่างๆที่เรากินมันก็เป็นยานะ จริงๆนะ เขาก็จะเป็นยาให้เรานะ พืชผักผลไม้เนี่ย กินให้ได้พอเหมาะพอควร มันก็เป็นยาชั้นดี แต่ต้องไม่มีสารพิษเจือปนนะจ๊ะ อืม เอามาเด็ดออก ให้แตกใหม่ อาหารพืชผักต่างๆเนี่ย เป็นยาอย่างดี ปลูกเองกินเองเนี่ยดีสุดแล้ว จริงๆนะ เนี่ยปลูกที่ในกระถางเล็กๆอย่างนี้ก็ได้กินแล้ว ดูแลดีๆ จริงๆอ่ะการปลูกพืชผักอ่ะมันไม่ยากหรอก ถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะติด ง่ายด้วย แต่ทีนี้สมัยนี้เมล็ดพันธุ์มันเสื่อม แต่ถ้าเราสามารถปลูกแล้วขยายต่อได้เนี่ย ขยายเลย ปลูกได้ต้องขยายเป็น ซื้อมาต้นเดียวขยายได้ไม่รู้จบ หลายคนที่ปลูกผักเนี่ยเมื่อก่อนเราปลูกไม่เป็นนะ ปลูกปลูกแล้วดูแลไม่เป็นขยายไม่เป็นด้วย ไม่ให้ปุ๋ยไม่ให้อะไรตายหมด แม่บอกว่ามือร้อน <laughs> แม่บอกมือร้อนแต่จริงๆไม่ใช่ ปลูกแล้วไม่ดูแลมันก็ตายสิจ๊ะมันจะมือลงมือร้อนอะไรที่ไหน <laughs> เป็นไงเดี๋ยวนี้ผักของเรางามไหมล่ะ นะมือร้อนตรงไหนอ่ะ เพราะเราเอาใจใส่ดูแลให้ปุ๋ยเขา อันนี้ไม่ใช่เอาออก คือเราดูแลเอาใจใส่เขาไง เขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามให้เรา ทำให้เรามีกินได้ตลอดเลย สิ่งที่พวกคนปลูกผักต้องทำนะก็คืออะไรรู้ป่ะ การให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ สามวันครั้งเจ็ดวันครั้ง ที่สำคัญต้องทำน้ำปุ๋ยหมักไว้ น้ำหมักจากเศษอาหารนี่แหละ บ้านใคร โอ้ยน้ำหมักจากเศษอาหารนี่มันดีมากเลยนะ ก่อนที่เราจะเอาปลูกผักเนี่ย เราก็ไปตักมา รองไว้หมักไว้ พอปลูกอะไรนะงามงามงามจริงๆหลายคนที่ทำแล้วจะรู้เลยว่าน้ำหมักเนี่ยน้ำหมักจากเศษอาหารน่ะเอามารอง ก้นหลุมไว้ แล้วทิ้งไว้ ให้เขาย่อยสลายดีๆก่อนสักประมาณเดือนหนึ่ง ปลูกแล้วงามดีจริงๆ เพราะธาตุอาหารในน้ำหมักเนี่ยมันโอ้โหเยอะมากนะ คนเรามนุษย์เรากินอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเหลือเป็นเศษกระดูกเศษผักเศษ เนื้อ รับรองได้เลย งาม อาหารที่มนุษย์กินได้ทุกอย่างเป็นปุ๋ยได้หมดเลย เอาออกซะ นี่ เขาก็จะให้ แตกออกมาใหม่ ให้ปุ๋ย เติมปุ๋ยเติมดินให้เขา เก็บเสร็จแล้วเพิ่งจะมาทำคลิป <coughs> อะไรเยอะอยู่นะ เติมดินให้หน่อย เติมดินเสร็จแล้วก็เติมนี่น้ำ เติมน้ำเติมปุ๋ย เห็นไหม เขาก็จะงอกออกมาให้เราใหม่แตกออกมาให้เราใหม่ ทำให้เรามีกิน ตลอดจริงๆ กระถางเล็กๆแค่นี้นะอย่างเงี้ย ยังได้ตั้งเยอะ นี่ เนี่ย ปลูกยังได้ตั้งเยอะนะ เนี่ยตัดให้เขาแตกใหม่ด้วยถ้าเราไม่กินนะก็เก็บไว้ตัดไว้ เติมดินเติมดิน รากลอย อย่าให้รากลอย อย่าให้ รากเขาลอยต้องกลบรากไว้ หึ อืมเก็บขึ้นฉ่ายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้มีกินตลอด น้ำปุ๋ยหมัก เรียบร้อย พวกเราก็จะมี ขึ้นฉ่ายกิน เรายังปลูกกุยช่ายไม่ได้สักที ผักชีก็ยังงอแงอยู่เลย เดี๋ยวจะต้องจัดการ ปลูกผักชีใหม่ นี่ยี่หร่า ที่ตัดยอดมาปักชำ ยี่หร่านี่ตัดยอดปักชำได้นะ อ่ะเด็ดยอดมาอย่างนี้ อย่างนี้ เอาอีก อ่าอย่างนี้ เอาอีก นี่ยอดยี่หร่าทั้ง ยอดยี่หร่าทั้งนั้นเลยที่เราตัดปักชำเนี่ยนะติดหมดน่ะ เห็นยอดไหมจ๊ะ เอาใบไปกิน นะ อืม เด็ดใบไปกินนะ เด็ดใบไปกิน เอาใบออก การคายน้ำเหลือแค่นี้พอแล้ว เหลือแค่นี้นะ จิ้มลงดิน นี่ จิ้ม รดน้ำเช้าเย็น แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ติดแล้วไอ้ไอ้อ้วนมาทำไอ้นี่อ้วนมาเหยียบไงมอคค่าเข้ามาเหยียบ เขามาหายางหายาเข้ามาเหยียบกระถาง ดินยุบไปเลย ตัดครึ่งกันคายน้ำแค่นั้นเอง แล้วก็จิ้มเข้าไป ไหนมีอีกป่ะ ตัดมากี่กิ่ง เนี่ย เดี๋ยว เขาก็จะงอกติดรากให้เรา เนี่ยอย่างพวกนี้ติดรากแล้วนะ เนี่ยที่เราเด็ด เนี่ยพวกนี้ติดรากแล้วนะ เนี่ยยอด อุ้ยถอนมาเดี๋ยวก่อนเอาปักใหม่ปักใหม่ได้ ติดติดรากหมดแล้วล่ะ เนี่ยพวกเนี้ย แน่นๆเงี้ยรากลงแล้ว เติมดินให้หน่อยดีกว่า ปลูกได้ต้องขยายเป็นปลูกได้รอบเดียวก็ขยายได้ไม่รู้จบแล้ว มือไม้เลอะเทอะสาวชาวสวน โอ้ อกสาวชาวสวน นอนหนาวใจรันจวนอยู่บ้านกลางสวน ทุเรียน ลมหนาวราวพัดปลู ฤดูผลัดหมุนแปร เปลี่ยน วัยสาวหมุนเวียน มาสิบแปด หน้าฝน อึ๊บ มีงานให้ทำทุกวันสาวชาวสวน นะพวกเรานะเวลาปลูกผักนอนเพลินเพลิน ยิ่งเห็นไอ้หนูไอ้นี่ที่มัน เราปักเราทิ่มเราโรยมันงอกมาโอ้ยดีใจ มีความสุข แปลกดี มันเป็นความสุขที่บอกไม่ได้จริงๆเนาะ เสร็จ แค่นี้แหละ ปลูกได้ต้องขยายเป็น อันนี้ เอ่อ นั่น ที่ขมขม ฟ้าทลายโจร <laughs> หลงครับหลงเฮ้ยอย่าอย่าท่าเว้ยหลง เดี๋ยวเราก็ไปหามาจิ้มจิ้มใหม่ เนี่ยเด็ดยอดมาจิ้ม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 ก็ติดแล้วยี่หราติดง่าย เสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำให้เขาเช้าเย็นนะจ๊ะ เขาต้องการความชื้น รากจะได้ติดง่ายๆ ไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ <laughs>